やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。
เอาละมาตื่นมาวันที่2ก่อนที่เราจะไปทำธุรกิจ ก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นนะฮะใดๆแล้วแต่เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อเขาบอกว่ามันจะมี คนแปลกหน้า แต่งตัวสีเหลืองนะ เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะโปรดระวัง
我มาจากสัวเทาโลซ้ำเผามาขายก๋วยเตี๋ยวว่ามากับอามวยลูกสาวคงสวยของอัวคงเหลียว
นี่เป็นอาเจกฮะ เจกเฉินนะ เพราะว่าชาวบ้านก็ยังงงว่าเป็นใครอะหน้าตาไม่คุ้น เจกเขาบอกว่าเขาเดินมาเนิ่นนานแล้วนะเขาเหนื่อยมากเลยเขาขออนุญาตพัก ขออนุญาตนั่งพักใต้ต้นไม้ในฟาร์มเราหน่อยได้ไหมเราก็โอเคตกลงแล้วเราใจดีอะ ให้เจกแกนั่งพักไปฮะไม่เป็นไรฮะ ก่อนที่เราจะไปทำ ก่อนที่เราจะไปเดิน เตะเตะเดินโตเตะนะ หรือไปทำอะไรอย่างอื่นนะเราต้องมา รีบทำฟาร์มก่อนนะ เอา โรยให้เสร็จก่อนเลย เป็นอิสระสักทีฮะโอเคเรียบร้อย8 โมงถือว่าเป็นเวลาที่ใช้ได้ฮะ นี่เติมน้ำก่อนนะก็ คุยกับเจกกันหน่อย เจกว่า don't worry don't worry นะ ก็นั่งเฉยๆ นะเฉยๆเรื่องของเจกแล้วผมไปละ เราไปถึงนี้ก่อนดีกว่า แต่ยังไม่มีตังค์ซื้อไก่เลยนะ นี่ฮะที่ผมที่มาทางนี้ก่อนเพราะว่า มันจะเกิดเหตุการณ์เนี้ย เหตุการณ์ คนปล่อยม้า เราจะมาเอาม้า เอาละเขาบอกว่าตะลุงบอกอุ้ย มีม้าเหลือทำไงกลัวโดนตรวจ เราก็อาสารับม้าไว้เองนะเพราะเราไม่กลัวตำรวจมาตรวจเราอะ ลุงก็ถามว่า จะรับม้าไว้ไหมนะเพราะว่าฉันกลัวโดนค้นของกลางนะเราก็ตอบตกลงแล้วลุงก็โอ้ดีเลยแกเกินที่จะต้องไปนั่งติดคุกอยู่ข้างในแล้วล่ะเพราะว่าถ้าฉันติดฉันก็ตายในคุกกันละ ไปตั้งชื่อม้านะ โอเค เอา รับม้าไปแล้วก็อย่ามาคุยกับฉันอีกสัก2 สัปดาห์นะเพราะว่าแถวนี้ตำรวจชุมเพราะว่ามีลงพื้นที่ เอาว่าอย่ามาพบกับฉันสักพักเด็กก็บอกว่าขอให้โชคดีรับม้าไปเลยเอาละ อันนี้ก็ไปส่งม้าให้เราอะลุงไปส่งม้าให้เรานะ ว่าเขาโดนเขากลัวโดนตำรวจเล่นนะ เลยต้องปล่อยม้าอย่างเร่งด่วนนะ โดยไม่คิดตังค์ด้วย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้
ว่าไม่มีอารวยเสือถึงมองใบเท่านังแหละนะ
อ๋อเจ๊กก็มานี่นะ อ้าวเจออีกแล้ว เราไปก่อนนะ เนี่ยเราสถานที่เราไปนะก็คือ นี่ครับผม เด็กสาวที่เราหมายปองไว้รอ10 โมงไม่รู้เข้าได้ยัง ดูดิจะเกิดเหตุการณ์ไหม เอาละเจอเหตุการณ์นะ น้องแมรี่ฮะเขาจะคุยพึมพำอยู่คนเดียวเราก็เข้าไปคุยกับน้องเขา ให้เราเลือกตอบข้อ2นะฮะ เขาจะ แม่คือท่านก็มีเรื่องที่กำลังจะเขียนจะแต่งนิยายอยู่ละก็เลยลองพร่ำเพ้ออยู่คนเดียวนะขอโทษด้วยเขาว่าอย่างนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีอะไรหรอก ฉันแค่คิดจินตนาการไปเรื่อยนะ เอาเป็นว่าขอโทษทีนะที่ทำให้ตกใจ เราคุยแค่นี้ เอาข้อ2พอ ไป แล้วก็วิ่งไปต่อ เดี๋ยวเราจะไปเก็บของป่าแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะเราจะไป เอาอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ติดไม่ติดฮะต้องรอ ก่อนนะ โอเคดูดิติดไหม11 โมงนะ แล้วก็เจอเหตุการณ์ พี่น้องทะเลาะกันนะ ลิกกับป๊อปปุลิฮะ ป๊อปปุลิ เรียกก็ไม่ฟังอะน้องสาวหนีไปแล้วไปเราไปตามเธอดีกว่า เนี่ยซึ่งเธอก็จะหนีไปตรง อะไรเนี่ยคุยก่อนนะ เรามาเจอนี่อีกแล้ว หนุ่มไปรษณีย์แล้วก็สงสัยจะเป็นไอ้เจกเดินมาแน่เลยนั่นไง
มาทั้งเสือทั้งหมอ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 ง
เจกเฉิน อ้าวเดินตั้งงานเจอเองอีกแล้ว นี่ไปรษณีย์เจอสักทีไอ้พ่อหนุ่มเสื้อเหลือง ฮะฉันเหรอ ให้เขาสองคนคุยกันนะ ผมไม่ได้คนแบบว่าไม่ได้คนน่าสงสัยอะไรนะแค่เป็นพ่อค้าเล่ มาจากซัวเถา เราเดินทางมานานนะแล้วก็ขายของให้ฮะ เราก็ต่างคนต่างพูดไม่ออกเลยฮะอยู่ดีมา ขายของให้เฉยฮะ ไปดีกว่า เก็บอะไรเก็บได้เก็บก่อนนะ เอาไม้เก็บไม่ได้ขายไม่ได้ฮะไม่เอาฮะเอาสมุนไพรฮะไป เนี่ย ต่อจากเหตุการณ์นั้นนะเขาจะมายืน ร้องไห้อยู่ตรงนี้เราก็ไปคุยกับแม่นาง ฉันผิดเหรอแค่อยากไปแย่งบัฟฟ้าฝั่งตรงข้ามน่ะ ให้เราทำการตอบข้อ2ไปนะเพื่อเป็นการด่าเธอใครจะไปรู้ว่ามันไม่ควรทำน่ะและอย่างฉันมากันตั้งสองคนน่ะมุงเง ขอบใจมากนะฉันโอเคขึ้นมากแล้วล่ะต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ไปแย่งบัฟฟ้าต้นเกมมันล่ะถ้าจะทำอย่างนั้นน่ะควรจะมาเป็นทีม5คนเพราะไม่งั้นน่ะมันจะลำบากคนในทีมนะเวลาลงแรง ก็เลยจะเดินไปขอโทษพี่ชายฮะ คนเรานี่ไม่ดงไม่ด่าไว้นะ ไม่รู้สึกผิดนะมันจะไม่โตอะเขาเรียกไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยอะเราก็ต้องเดินมาด่าให้เขารู้สำนึกนะ แต่ก่อนไปเราก็เอาหน่อไม้ไปขายกันนะ โอ้โหช่องเก็บมันช่างอนาถาเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บอีกฮะ ไป ขายของกันดีกว่า อาจจะวิ่งทันอยู่มั้ง มา5 โมงเอาไป พี่แมวดิคราวนี้ ขาย ไป ทำเวลา เราได้อีก2 ชิ้นนะตอนนี้เราเก็บหน่อไม้ป่าขายอย่างเดียวนะตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้เราต้องหาเงินอย่างเดียวนะ ไป หาเงินหาเงินหาเงิน เก็บของป่าขายอย่างเดียวตอนนี้ กลัวโยน นี่จุดตำนานเลยนะ กดโยนไม่ออกเนี่ยแล้วโยน กดพลาดเนี่ยโยนทิ้งหลายทีเลยกับกินเนี่ย เกมนี้ต้องระวังให้ดีเลย ไม่รู้ผมจะได้ทานของป่าสักชิ้นสองชิ้นไหมเดี๋ยวลองขึ้นไปก่อน5 โมง5 โมงน่าจะได้อยู่มั้งไป มีอะไรเก็บไหมแถวเนี้ย โอ้ไม่มีอ่ะ เฮ้ยไม่มีเลย มีงู มีไหมเอ่ยแถวนี้ แย่ละไม่มีอะไรเลยมีแค่นั้นโอเค ลืมไปจำผิดฤดู จำผิดฤดู ฤดูนี้ไม่ค่อยมีอะไรมีหน่อไม้งั้นไปเราแรงเหลือ สับไปอะว่างๆไม่รู้ทำอะไรอะสับ สับ สับ ไปโล่งอะสับ สับ สับ หญ้านี่รกออกไป เรามีของอะเงินเข้ายังไงดูนะ เงินเข้ายังไงมาเก็บ นี่เห็นไหม300 บาทโอ้โหจากไม่มีตังค์เลยฮะตอนนี้เรามีเงิน300แล้ว ดึกดื่นแล้ว เดี๋ยวเราไปเรายังไม่ได้ดูนี่เลยเราไปดูม้าเลยดูม้าหน่อยสิ น้องมูด้าคุยหน่อย อุดามุดะ โอเคฮะเราคุยกับม้าแล้ว เรามาเล่นม้าชื่นใจฮะแล้วก็ออก ดึกดื่นต้องเล่นม้า จริงอยากให้ฝนตกมากเลยเพราะว่าขี้เกียจรดน้ำต้นไม้ ไหนดูสิ โอ้โหแจ่มใสไม่เป็นไร ปฏิทินหน่อย โอเค เราไม่รู้ว่าต้นไม้นี่มันใช้เวลากี่วันถึงโตนะไอหมาน้อยเพราะว่าลืมอุ้มจริงด้วย ไปฮะเข้านอน เริ่มต้นวันใหม่ ตื่นมาในเช้าวันที่4อะ เราอุ้มหมาเหมือนเดิมอะเช้าวันที่4แล้วก็เราก็จะแผนการเดิมอะ รดน้ำต้นไม้ก่อนที่จะไปเดินเตะเตร่นะ อุ้ยโตแล้ว เริ่มโตแล้วฮะผลผลิตเรา3 วันเริ่มโตแล้วแต่ว่า ข้อเสียเลยนะตอนแรกเนี่ยคือตรงกลางฮะเห็นไหมเราจะลด คือตอนนี้เราลดน้ำตรงกลางไม่ได้ฮะแต่ไม่เป็นไรฮะมันเป็นขั้นแรกฮะ รอก่อนนะเดี๋ยวเราจะรีบเร่ง หาของมา ไอหินนี่เกะกะ จะรีบเร่งหาแร่ มาทำให้ เราลดน้ำต้นไม้ได้ครบถ้วนนะ จะได้ไปไหนมาไหนได้เร็วขึ้นด้วย เอาละไปเราก็ไปทำการ เก็บของมาขายอะ ปึ๊บ แต่ก่อนหน้านั้นนะก่อนที่เราจะมาเก็บของขายเราควรไป ทำสิ่งที่สำคัญก่อนนะสำคัญกว่าการหาเงินนะนั่นก็คือการ เอาของไปจีบสาวอะเนี่ย ใครจะว่าไงไม่รู้อะผม ต้องอันนี้สำคัญก่อนนะเงินที่หลังอะ เงินทองไม่ตายก็หาใหม่ได้ครับแต่ว่า เรื่องของผู้หญิงเนี่ยอ้าวเราคุยทักทายนะ เราคุยทุกคนนะเราคุยกับน้องแอนนะคุยกับน้องป๊อปปุริอะ คุยไปวันละครั้งวันละนิดจิตแจ่มใสอะ เหมือนเดิมอะเราเอานี่เสร็จปุ๊บ เราต้องเดินผ่านตรงนั้นใช่ไหมเราหยิบไอ้นี่ไปก่อนเลยไป จริงสมุนไพรนี่ขายแพงนะเนี่ย แต่เราไม่ขายฮะ มันจะไปจีบสาวอะ เงินทองเราไม่สนใจฮะนี่เราขายแค่หน่อไม้อะไปละ เราจะไปหาน้องแมรี่ พูดถึงภาคนี้ผู้หญิงในเกมเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนๆนะคนนิยมจีบใครฮะ จีบเอลลี่ฮะนางพยาบาล เพราะอะไรฮะเพราะว่า สวยฮะแล้วก็ดูแบบนางพยาบาลเนี่ยว่าเด็กๆใครๆก็ชอบ แล้วเราคุยก่อนนะ จะจีบสาวแว่นนะ สาวแว่นจงเจริญอุ้ยชอบซะงั้น แม่เขินอายเลย ไม่เป็นไรป๋ามีให้อีกดอก เอาไป2 ดอก แล้วจะมาใหม่ หนังสือพี่ไม่อยากอ่านหรอกพี่รออ่านอย่างอื่นอยู่ไปละ แล้วเมื่อเราจีบสาวแล้วเราก็มานี่อะ ทำงานนะ ใช้เวลาตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดนะ มันมีหน่อไม้เหลืออย่างหนึ่ง บ่ายแล้วบ่ายคอยแล้ว เก็บฮะ เก็บฮะไป เดี๋ยวขุดไปสักชิ้นก่อนนะแล้วก็ ค่อย กระเป๋าเราน้อยเราได้แค่3 อันนะนี่ฮะ เรามาทำงานกันดีกว่า หาเงินนะหาเงิน เดี๋ยวตอนนี้ดูเงินก่อนนะเงินเรามีอยู่ โอเคฮะ300 380ไป เอาลงดิ ยิ่งลึกยิ่งเจอแร่ดีฮะ ขุดไปเลย อ้าวดวงดีไป จำไม่ได้ว่าผลไม้โอ้โหเจอผลไม้พิเศษนะผลไม้ปีศาจมันอยู่ชั้นไหนก็ไม่รู้นะ อ้าวได้แร่เงินไปละ จำไม่ได้มันลงไปกี่ชั้นนะถึงจะเจอผลไม้ปีศาจนะ ไอ้ผลไม้ปีศาจเนี่ยของเกมเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการเพิ่มหลอด stamina นะฮะเราอึดขึ้น ทำงานได้นานขึ้น รดน้ำต้นไม้ขุดนู่นขุดนี่ตัดต้นไม้อะไรเนี่ยนานขึ้นเพราะว่าเรากินผลไม้ปีศาจเข้าไป เราจะไม่เป็นมนุษย์อีกแล้วเราจะมีพลังมหาศาลนะ ไปเองได้ต่อ ได้ต่อแล้วได้ต่อไป5 โมง พอเข้าไปนี้ พอเข้าไปในเหมืองแร่เวลาก็จะหยุดลงอะ เพราะเรามีสแตนที่ชื่อว่า The World นั่นเองนะไม่เกี่ยวกันเลยฮะ เอ้ยหอแพ็กแฮกเอาว่าเดี๋ยวจับเข่าคุยก่อนนะเราค่อยหยุดนะ เอ้ยทองแดง เอาเจอแล้วไป นี่ชั้นอะไรชั้น2ว่ะ ทองแดงแล้ว เจอแล้วไป ขุดปุ๊บเจอปั๊บ ไป คือตอนเนี้ยอยากได้ตะกร้ามากเลย กระเป๋ามันก็ดีหรอกมันเพิ่มมาอีกช่องเป็น4มั้ง เพราะอยากได้ตะกร้าเพราะเราจะเอาตะกร้าลงมาในเหมืองแร่ฮะแล้วก็ฟาร์ม ไปนะยังได้อีกสักเที่ยวมั้งไป ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไป ขุด ไอ้อย่างนี้ไม่ดีนะทิ้งไปเลยฮะแร่ขยะ ไอ้ขยะให้เราเกลือ โอ้ได้เงินได้เงิน โอเคลง ปึ๊บเจอหน่อยปึ๊บเจอหน่อย ดวงดีจริงๆเลยเอาตรงนี้ดิ จับเข่าคุยแล้วเดี๋ยวขอฝืนนะ ขอฝืนนะฮะ มันน่าจะไม่ตายหรอกมั้งจับเข่าคุยเอง ฝืนๆหน่อย ฝืนๆหน่อย โอเคอีกเม็ดเดียวพอแล้ว แต่อีกเม็ดเดียวพอแล้วโอเคฮะพอแล้ววันนี้ เอาแค่จับเข่าคุยพอฮะ เดี๋ยวหน้ามืดนะลง ล้มตัวลงไปนอนเนี่ยไม่ดีฮะ เมื่อกี้เห็นบอกน้ำพุร้อนไหมเราลงไปแช่ได้นะเพื่อผ่อนคลายความเหนื่อยล้านะได้สตามิน่าคืน แต่ว่า ต้องแช่สักพักหนึ่งอะ เสียเวลาอยู่ พอละตอนนี้ หมดธุระอ๋อลืมไปคุยกับลืมไปเล่นม้าเดี๋ยวไปเล่นม้าก่อนนะเล่นกับม้าก่อนนะ เล่นม้าแป๊บ ไหนเล่นกับม้าหน่อยดิ มาคุยหน่อย เล่นม้าซะหน่อย จะมาน้อย นี่เนี่ย ไหนดูทีวีซิว่าพรุ่งนี้จะมี โอ้โหมึงนี่แจ่มใสตลอดเลยท้องฟ้าแล้วเราเข้านอนแล้ว ตามสคริปต์ไปแล้ววู้